วันนี้อยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยในงานนี้ โดย โดย โดยภายในงานมีนิทรรศการต่างๆ ไว้มากมายและเพื่อนๆ ที่อยากลองมาเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋ว ขอเชิญมาพบกัน ขอเชิญมาพบกันได้ที่ มูโนโล ดิจิตอล ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ไป ที่ไปเทศบาลบางนา กิจกรรมดีๆอย่างนี้ ไม่ควรพลาดและอย่า ลืมเที่ยวชมกันนะคะ กันนะครับ สวัสดีค่ะ